สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของการเงินล้วนๆนะคะ เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของการที่ต้องคิดวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ ก็จะโดดเด่น เพราะฉะนั้นการงานท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของงบการเงิน นักการบัญชีนะคะ ท่านที่ค้าขายนะคะ มีเงินเข้าออกในมือค่อนข้างมากนะคะ ซื้อมาขายไปก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ธุรกิจนะคะ หรือว่าใครที่มีอาชีพเสริมนะคะ เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือว่านายหน้าในด้านอื่นๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ข่าว เรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ว่าต้องอดทนต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องแลกมาด้วยความพยายามนะคะ ก็เป็นช่วงที่อย่ายอมแพ้นะคะ ก็จะประคับประคองผ่านพ้นสถานการณ์สัปดาห์นี้ไปได้ เรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินส่วนตัวนะคะ เพื่อการลงทุน หรือว่าควักทุนออกไปก่อนนะคะ แล้วก็จะได้รับเข้ามาในท้ายที่สุด ระหว่างนี้นะคะ ก็จะต้องบริหารจัดการเงินให้หมุนเวียนดีนะคะ ใครที่อยากมองหาแหล่งเงินทุนหรือว่าเงินกู้นะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะที่คุณจะเริ่มเจรจานะคะ มองหาการกู้ยืมหยิบยืมต่างๆนะคะ หรือว่าเตรียมเพื่อการลงทุนนะคะ สุขภาพโดยรวมนะคะ ระวังเครียดวิตกกังวลนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองอย่างที่กล่าวไปนะคะ ก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองให้มากขึ้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องมองหาคนที่ทำงานเก่งนะคะ หรือว่าคนที่มีแนวคิดมุมมองเรื่องของอาชีพการงานในทางเดียวกันนะคะ ก็จะถูกโฉลก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะจืดชืดไปบ้างนะคะ มีเรื่องของการทำงานส่งท้ายปีนะคะ หรือว่าต่างฝ่ายต่างยุ่งๆนะคะ เรื่องของภารกิจต่างๆ ทำให้เป็นสัปดาห์ที่ไม่หวือหวามากนักนะคะ สำหรับชาวกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ